ของคุณอุบลหรือว่าคุณสโรชินีที่พูดมาเนี่ยนะคะ
ครับ
มันโดนทั้งนั้นเลย แต่ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยประโยคฮิตก็เยอะแล้วนะคะ เพลงฮิตก็ฮิตมากๆเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเพลงประกอบละครพิษสวาทเนี่ยนะคะ
ครับ
คือเพลงหัวใจคนรอ เพลงนี้เนี่ยมี 2 เวอร์ชั่นด้วยกัน
ใช่ครับผม
เวอร์ชั่นแรกเนี่ยนะคะ ร้องโดยน้องปิ่นพรชนกอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบย้อนยุคย้อนอดีตนะคะ
ครับ
เป็นแบบเอื้อนไทยๆเป็นการเหมือนแบบเป็นเพลงแทนใจของคุณอุบลในชาติที่แล้ว
ใช่ซึ่งน้องปิ่นนะครับก็เคยมาร้องในเที่ยงรายวันไปแล้ว
ค่ะ
วันนี้นะครับถึงคิวของน้องพรีนรวิศรารัตน์บ้านนะครับจะมาร้องเพลงหัวใจคนรอในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับน้องพรีน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพรีนครับ
โหสุดยอดเลยเนี่ยติดตามน้องตั้งแต่ตอนเดอะสตาร์12นะทุกครั้งที่ร้องแล้วขึ้นท่อนแบบ
ครับ
peak ๆเราจะแบบวู้
เป็นความสะใจของผู้ชมค่ะ
ใช่ สะใจมาก
แต่ว่าก่อนที่จะมาคุยเรื่องเพลง
ค่ะ
เรามาคุยเรื่องวันยกช่องก่อนดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยน้องพรีนได้ไปพบปะกับแฟนๆช่องวัน
ใช่ค่ะที่เราไปที่ขอนแก่นมาค่ะเมื่อ
ที่ไหนยังไงครับ
ค่ะ
วันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากสนุกมากๆค่ะคือเหมือนวันนั้นที่ไปคือคนเยอะมากแล้วก็พี่ๆศิลปินที่ไปหลายคนก็มีพี่ตูมตามมีเดอะสตาร์12
ครับ
3คนแล้วก็มีพี่ตูมตามแล้วก็พี่แกรน
ครับ
แล้วก็เหมือนเป็นครั้งแรกของพี่แกรนที่ไปวันยกช่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บรรยากาศมันเลยแบบยิ่งตื่นเต้นแล้วก็พอเราขึ้นไปบนเวทีคือคนเยอะมากแล้วกระแสตอบรับดีมากแล้วเหมือน
ฮะ
ครับ
คือ
เนี่ย
นี่
ทุกคนบอกว่าพี่ดีดมากวันนั้น
โอ้โหดูสนุกมากอ่ะ
จริงเหรอ
ซึ่งดีดจริงๆ
ดูสนุกอ่ะ
ไหนดีดยังไงดีดยังไงดีดยังไง
ใช่ ไม่รู้คือหนูคือแบบอยู่บนเวทีก็จะมีความดีดคือดีดจริงๆค่ะเพราะมันแบบมันสนุกมากแล้วก็เนี่ยค่ะคนเต้นกันคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะแบบขึ้นไปบนเวทีเราก็จะมีความดีดคือแบบสนุกเหมือน
เนี่ย มีป้ายไฟ
Enjoy กับมัน
alert เหมือน alert enjoy มาก
คือพอคนดูเขาให้การต้อนรับเราดีอ่ะเขาน่ารักเราก็
ฮะ
ใช
จะรู้สึก่ดีเนาะ
ใช่ค่ะแล้วคือส่วนสำคัญที่ทำให้งานวันนั้นสนุกคือคนที่มาดูพวกเราคือ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่แค่แฟนคลับของพีหรือแฟนคลับของพวกเราทั้ง5คนที่ไปวันนั้นแต่คือน้องๆจะมีน้องๆที่อยู่เหมือนอยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็ติดตาม
ที่ขอนแก่น
ช่องวันมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เหมือนกับมาดูด้วยเพราะว่าด้วยความที่เขาอยากเจอศิลปินด้วยแล้วก็เขาติดตามช่องวันด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็จะแบบมีความสุขแล้วก็ enjoy กับงานวันยกช่องมากก็เลยแบบว่า
นี่
เป็นหนึ่งวันที่สนุกมากๆเลย
ครับ
แล้วก็ไปโชว์เพลงนี้ด้วยหัวใจคนรอ
ใช่ซึ่งวันนั้นไปกับน้องปิ่นก็เป็นครั้งแรกของเราสองคนเลยค่ะที่ได้ร้องเพลงนี้ด้วยกันบนเวที
อ๋อเหรอ
ใช่เราก็จัดไปความพิเศษไปที่วันยกช่องเลย
มีการซักซ้อมอะไรกันก่อนไหมฮะ
อันที่จริงคือไม่ได้ซ้อมเลย
โอ้สดมาก
แต่ว่าเพราะมันถือว่าเป็นซิงเกิลของเราสองคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแค่นัดแนะกันว่าเดี๋ยวน้องปิ่นจะขึ้นก่อนนะเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
เป็นพรีนนะแล้วก็พอท่อนฮุกสุดท้ายเดี๋ยวเราร้องพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าน้องปิ่นเวลาเขาร้องเขาจะเอื้อนเก่ง
ใช
ใช่ไหม
่แล้ววันนั้นคือตอนที่เหตุการณ์คือเขาขึ้นด้วยเสียงเอื้อนก่อน
อ๋อเหรอ รำเลย
ซึ่งหนูก็ทำไม่เป็น ซึ่งหนูก็ได้แต่ยืนแล้วยืนอยู่บนเวทีกันก็ได้แต่ยืนมองน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องก็เอื้อนไปแล้วทุกคนตั้งแต่ทั้งพลีแล้วก็ทุกคนที่นั่งดูอยู่เนี่ยค่ะทุกคนทำพอน้องปิ่นเริ่มเอื้อนทุกคนแบบเฮ้ย ทุกคนขนลุกแล้วน้องปิ่นจนถึงขั้นต้องหยุดเอื้อนแล้วเป็นแบบทุกคนกลัวอะไรหนูหรือเปล่า ทุกคนแบบขนลุกกันหมด
ไม่ได้กลัวเขาอินเขาอิน
ใช่เขาอินแล้วสนุกมากค่ะ
แต่สนุกมากเพราะว่าแฟนๆที่มาเขาก็อยากมาเจอศิลปินดารา
ครับ
ใช
ช่องวัน่เนี่ยมาเจ่อ
ใช
ครับ
น้องพรีนอย่างเงี้ยใช่ไหมหาโอกาสเจอยากมาก
ใช่ค่ะ
ซึ่งใครอยากได้เห็นบรรยากาศแบบนี้อีกเดือนหน้า
ค่ะ 10 กันยาค่ะจะไปที่เชียงใหม่
ครับ
ถ้าพรีนว่างก็ไปด้วยกันอีกเชียงใหม่
อยากไปค่ะอยากไปเจอแฟนช่องวัน
เออ
ดีดอีกแล้ว
ตอนนี้อยากทำตัวเป็นพีสีค่ะ
ดีดละ
รอต้อนรับกันแน่นอน
เนี่ยจะเป็น feeling ประมาณนี้ค่ะ
ทีนี้มาพูดถึงซิงเกิล
ครับ
ครับ
แรกในชีวิตของพรีนกันบ้างก็คือเพลงนี้
ค่ะ ใช่
หัวใจคนรอใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ต้องบอกเลยนะว่าตั้งแต่เพลงนี้ถือว่าเป็นผลงานแรกเลยแบบเต็มตัวตั้งแต่เสร็จสิ้นการแข่งขันเดอะสตาร์ 12 ใช่ไหมคะและยอดวิวเนี่ยนะต้องบอกว่าสูงมากๆล้านกว่าวิวแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงคะเสียงตอบรับดีขนาดนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของพรีนเพราะว่าพอออกจากบ้านมาปุ๊บแล้วก็เหมือนกับทางผู้ใหญ่ก็เหมือนเอ็นดูเราแล้วก็บอกว่าอยากให้ร้องเพลงประกอบละครนะตอนแรกเราก็อ๋อโอเคเพลงประกอบละครได้ค่ะเราแบบอยากทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเขามาบอกว่าเป็นเรื่องพิศวาสตอนนั้นคือตกใจมากเพราะว่าเรารู้ว่าพิศวาสเป็นเหมือน
ครับ อ่า ครับ เออ
masterpiece ของช่องเรา
ครับ
รู้ว่าฟอร์มยักษ์อยู่แล้ว
คือเป็นฟอร์มยักษ์มากแล้วก็ทุกคนคือติดตามคือทุกคนอยากดูพิศวาสมากแล้วเราเลยรู้สึกเหมือนเรารู้สึกเราโชคดีมากที่เราได้มาร้องเพลงประกอบละคร
อ่า อืม ครับ
เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอตอนแรกที่ได้ฟังเพลงคือมันเพราะมากแล้วก็ยิ่งพอรู้ว่าเราจะได้ร้องอีกเวอร์ชันหนึ่งมีน้องปิ่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนเป็นโอกาสที่ดีมากที่ไม่ใช่แค่เราแต่ว่าน้องก็ได้ด้วยเหมือน
ครับ อ่า ครับ เออ
ครับ
อ่
ค่ะ
น้องก็ได้รับโอกาสนี้ด้วยแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วก็ยิ่ง
า
MV ของพรีนเพิ่งปล่อยได้ประมาณเกือบ2
ครับ
อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
กระแสตอบรับก็ดีมากคือตอนนี้ก็ล้านกว่าวิวอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ
ล้านกว่าวิวอ่ะ
เออ
ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามแล้วขอบคุณแฟนคลับของพรีนด้วยที่คอย
ครับ
โพสต์ใน Twitter บอกตลอดว่าพี่พรีนวันนี้ปั่นวิวให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแฟนคลับหลายคนมากที่แบบว่าแคปหน้าจอมาให้แล้วบอกว่าแบบแคปหน้าจอบอกว่าที่เขาเปิดเรียงกันหลายๆอันอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องปั่นวิวอยู่นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
<laughs> เออ อ่าอ่าอ่า อ๋อ
น่าร
ขอบคุณแฟนัคลับ
ก
เปิดดูละครด้วยนะเพราะว่าตอนนี้กรรมมันกำลังทำงานอยู่ครับคุณผู้ชม
มากๆ ใช่
นี่อินอะไรหรือเปล่า
ครับ นิดนึงนิดนึง
แต่
มีดาบอยู่ข้างหลังไหม
ทีนี้เพลงนี้โจทย์ที่ยากที่สุดของพรีนคืออะไรสำหรับเพลงเนี้ย
เออ
สำหรับเพลงนี้โจทย์ที่ยากที่สุดคือการนำเสนอ เนื้อหาของความรู้สึกของคุณสโรชินีหรือว่าคุณอุบลนะคะ
อืม
ครับ
ผ่านออกไปทางเพลงนี้ซึ่งเพราะว่าตอนแรกตอนที่เรารู้ว่าเราได้โจทย์เพลงนี้มา
ค่ะ
ครับ
เราก็ทำการบ้านอยู่ประมาณนึงค่ะคือไปหาเรื่องอ่านไปหาเหมือนกับเรื่องย่อของพิศวาสอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปทำ
ฮะ ครับ
ครับ
การบ้านเกี่ยวกับละครพิศวาสมาบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเหมือนมันไม่มีทางที่เราจะเข้าใจ ตัวละครจริงๆจนกระทั่งพี่เขาให้เราไปดู ละครเหมือนกับให้ไปดูให้ไปแอบดูก่อน
ครับ อ่า
ค่ะ
ที่ละครจะฉายจริงอะไรเงี้ยค่ะ
ก่อนจะออกครับ
พอเราดูเสร็จปุ๊บเห็นแค่ ตอนแรกอะค่ะที่เป็นพี่นุ่นเล่นอย่างเงี้ยโอ้โหมันเหมือนเราเข้าใจจริงๆว่าทำไมตอนแรกเราถึงร้องเพลงนี้ไม่ได้
อ่า อ่า
เพราะว่าความรู้สึกของคุณอุบลที่มีต่อคุณพระมันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดที่เรานึกภาพไว้มากๆคือลึกซึ้งมากๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรักอะค่ะมันเป็นเรื่องของความรอ
ที่เราคิดไว้ตอนแรกอ่า ครับ เออ
คือไม่ใช่แค่รักของในแง่หนุ่มสาวด้วยแต่มันแบบ มันมีบวกความรักชาติ บวกความอะไรอย่างงี้เข้าไปคือเนื้อหามันลึกซึ้งมากแล้ว พอเราดูแล้วพอกลับไปร้องเพลงอีกรอบนึงคือเป็นเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ
เนาะมัน
เออ
ใช่ใช่มันต่างเลยพอเราเข้าใจเนื้อหา
ต่างเลยเพราะ
ฮะ
แม้เราเข้าใจแล้วที่สำคัญคือพลังที่เราได้จากพี่นุ่นตอนที่พี่นุ่นแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
ครับ
เออ
เลยทำให้เราเหมือนเข้าใจกับมันมากขึ้น แล้วก็ใส่พลังเข้าไปกับมันมากขึ้นอะไรเงี้ยถือเป็นความท้าทาย
นี่แหละ
เออ
มากๆเลยค่ะ
นะคะทีนี้ของปิ่นเนี่ยเราทราบกันดีว่าจะออกแนวเป็นเหมือนแบบไทยๆย้อนยุคหน่อย
ครับ
แล้วของพรีนะถ้าเกิดว่าให้ถามถึงเรื่องสไตล์ว่าเพลงนี้มัน
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นสไตล์ไหนเราจะนิยามว่ายังไงคะ
สำหรับเพลงนี้เนี่ยจะฉีกความเป็นตัวตนของพินอยู่พอสมควรเพราะว่าปกติพินจะร้อง
ครับ
R&B อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ฮะ
ค่ะ
คะแต่เพลงนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบบัลลาดร็อก คือจะเป็นร็อกแบบเหมือนเป็นร็อกที่เป็นร็อกช้า
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ยังมีความเป็นป๊อปอยู่อะไรเงี้ย ถ้าพูดถึงในแนวดนตรีเนี่ยมันก็จะมีอย่างที่คนจะได้ยินเสียงมี
อ่า
lead กีตาร์
ครับ
อืม
มีแบบว่ามีเสียงกีตาร์กับเปียโนนำมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น
ครับ
สไตล์แบบที่เชื่อว่าคนจะคงจะคุ้นหู หรือ
ค่ะ
อ่า
ว่าหลาย ๆ คนคงจะแบบว่าเหมือนชอบชื่นชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเรายากไหมจาก R&B ที่ถนัดจะต้องมาร้องเป็นบัลลาดร็อกแบบเนี้ย
เออ
ค่อนข้างยากพอสมควรค่ะ เพราะว่าด้วยความที่พอมันเป็น R&B มันจะมีลูกเหมือนลูกพิเศษของเราเป็นเหมือนแบบ signature ลายเซ็นของเราอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ลูกเอื้อนลูกนู่นนี่นั่น
ที่แบบว่าบางครั้งมันต้องมีเรื่องของดนตรีช่วย แต่พอมันเป็นบัลลาดปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับเข้ามาให้เข้ากับเพลงมากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
โยเย่พิศวาส
ไม่ได้คงไม่ได้คงจะเฮ้ ไม่ได้
ได้
คงจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดในการที่จะ blend ความเป็นตัวของเราให้เข้า
เออ ครับ
ครับ
กับเรื่องราว
อืม
ของตัวละครแล้วก็ให้เข้ากับแนวดนตรี
อ๋อ
ครับ
ด้วย
อย่างตอนน้องปิ่นมาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีเรื่องราวนะฮะ
อืม
ค่ะ
ตอนที่อัดเสียงอัดเพลงนี้เนี่ย
ใช่น้องปิ่นเล่าให้ฟังอยู่
ใช่ไหมว่าเขา
เออ
มีความ
แบบว่าไม่สามารถร้องได้ในตอนแรกแต่ว่าพอ
ใช่ค่ะ
จนต้อง
ตั้งจิตอธิษฐานปั๊บมาเลย
ตั้งจิต ของพรีนแล้วครับมีเหตุการณ์อะไรบ้างไหมฮะ
ใช่ค่ะ ของพรีนจะไม่ได้เจอโดยตรง แต่ว่าจะเจอกับพี่พี่ทีมเพลงทุกคนค่ะ
ครับ
คือตอนที่ทำดนตรีเพลงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เกิดปัญหาทางเทคนิคเยอะมากค่ะ
ครับ
อืม
คือเดี๋ยวคือระหว่างที่เขากำลังอัดกลองอยู่เนี่ยหรือว่าอัดเบสนะคะจะอยู่ดีจะมีเสียงแทรกตลอด
อ่า อ่า
มีเสียงแทรกเข้ามาตลอดจนกระทั่งอัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางครั้งเนี่ยอัดเปียโนมาเสียงเปียโนขาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะมีปัญหามาตลอดระหว่าง
อ่า
อืม
ทาง แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็นำมาประกอบกันแล้วก็ได้ แล้วก็อย่างตอนที่พินร้องรอบแรกเนี่ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราพยายามนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่พอ แต่พอ
อืม
เราได้ดูละครแล้วเข้าใจจริง ๆ แล้วก็พอเข้าห้องอัดไปอีกรอบหนึ่งคล้ายๆของน้องปิ่นคือก่อนเราอัดรอบที่2เนี่ยเราก็บอกว่าเราก็อธิษฐานคุณอุบลว่าเราขอให้พลังหรือสิ่งอะไรก็ตามที่คุณอุบลอยากจะถ้าคุณอุบลมีจริง
อ่า
ถ้าสิ่งที่คุณอุบลอยากจะบอก อยากจะพูดขอให้พูดผ่านทางเสียงของพรีน
ครับ อ่า
แล้วก็กลายเป็นว่าเป็นการอัดที่ราบรื่นมาก คืออัดแล้วก็ไม่พูดแล้วยังขนลุกอยู่เลยค่ะคือได้เลยแล้วก็
ก็ได้เลย อ่า
ได้เลยแล้วก็เรารู้สึกถึงพลังที่ส่งออกไปจริงๆ ซึ่งมันไม่ใช่พลังของเราอะไรอย่าง
อืม
ครับ
เงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ใช่
แต่ว่าสิ่งที่ผมว่าผมเห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนอกจากเรื่องพัฒนาการเรื่องการร้องเพลงแล้วเนี่ย
ค่ะ
พรีนสวยขึ้นเยอะเลย
นี่
จริง
ถ้าพี่อุ๋ยพูดแปลว่าจริง
จริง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  สวยขึ้นเยอะเลย
เพราะพี่อุ๋ยก็จะมองแต่ผู้หญิงอยู่
ใช่
เออ
มีบ้างค่ะ
สวยขึ้นนี่ไม่รู้ว่าเพราะมีความรักหรือเปล่า
ครับ
สถานะอ่ะไม่ต้องมามองหน้าอย่างนี้เลย
ไม่มีใครเข้ามาสอนมาติวอะไรให้บ้างเหรอเพลงยาก
ค่ะ
สถานะกับ
ขนาดเนี้ย
ไม่
โดมอ่ะ
มีค่ะไม่ใช่
ไม่มีสถานะเหรอ
หมายถึงว่าไม่มีใครมา
ไม่มี
อ๋อ
ติว
ติวไม่มี
อ๋อ
พูดถึงภาพก็มาเลยนะ
ใครมา ส่วนเรื่องสวยขึ้นนี่หนูดูแลตัวเองอย่างดีค่ะ
พี่อุ๋ยอ่ะ
ตอนนี้ แม่หนูจับหนูไปเข้าคอร์สลดน้ำหนักด้วย
อ๋อ
ทุกวันนี้สวยกว่าโดมเยอะเลย
คือตอนแรก โอ๊ย
สวยกว่าถูกแล้วค่ะ
สวยกว่าหนูถูกแล้ว
พี่อุ๋ยอะน้องเขาเลยไม่ตอบคำถามหนูเลย
ว่าไง
ว่าสถานะอะไรอะตอนเนี้ย
ก็ตอนนี้ก็ happy ดีค่ะดี
สถานะ happy อะ
ใช่สถานะ happy
คืออะไร
ก็ happy ไง happy ไง
แม่เขามายืนอยู่ เดี๋ยวว่าคาดคันอะไรอย่างนี้
ไม่เป็นไรค่ะแม่เห็นแม่ยิ้มแปลว่าแม่ happy โอเค
ไม่เป็นไรทุกทีหนูก็แซวน้องต่อหน้าแม่นะ แม่ชินแล้วนะคะ
แม่อยู่ตรงนี้ตลอดค่ะ
ฝากผลงานฝากผลงาน
ครับ
ก็ขอฝากเพลงประกอบละครเรื่องพิศวาสนะคะเพลงชื่อว่าหัวใจคนรอนะคะทางไหนคะทางนี้หัวใจคนรอนะคะตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้วนะคะที่ดอกจัน1230055หรือว่าใน iTunes แล้วก็ KKBOX นะคะหรือว่าเข้าไปดูใน MV ของพรีนได้แล้วนะคะใน YouTube ก็ฝากติดตามด้วยรวมไปถึงเวอร์ชันของน้องปิ่นด้วย
ครับ
และที่สำคัญวันนี้ขอฝากละครพิศวาสนะคะทางช่องวันแห่งนี้ตอน สองทุ่มครึ่ง นะคะอย่าลืมดูละครพิศวาสแล้วก็รอดูจนจบเพื่อที่จะได้ฟังเพลงประกอบละครของน้องนะคะ
ใช่น่ารักมากวันนี้ขอบคุณพรีน
ครับ
ครับขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มาก
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเรามีเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่องแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวมาให้ชมกันจะเป็นเรื่องอะไรสักครู่ครับ